ท่านรู้ไหมว่า แค่เปลี่ยนท่านอนจากหงายเป็นตะแคงซ้าย จะทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้จะมาแบ่งปัน 7 เหตุผลวิทยาศาสตร์ ที่จะทำให้ท่านอยากเปลี่ยนท่านอนตั้งแต่คืนนี้เลย 1. ช่วยระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เมื่อนอนตะแคงซ้าย กระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่จะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้อาหารเคลื่อนไปตามธรรมชาติ ลดปัญหาท้องอืด ท้องเฟ้อ และอาหารไม่ย่อยสำหรับท่านที่มีปัญหาขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ การเปลี่ยนท่านอนอย่างเดียวอาจช่วยแก้ปัญหาได้ 2. ลดอาการกรดไหลย้อน หลายท่านคงเคยตื่นตอนกลางคืน ด้วยอาการแสบร้อนหน้าอก หรือรสเปรี้ยวขึ้นมาในปาก การนอนตะแคงซ้ายช่วยให้กรดในกระเพาะอาหารไม่ไหลย้อนขึ้นมา เพราะทางเข้าของกระเพาะจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเนื้อกระเพาะ 3. เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ถ้านอนตะแคงซ้ายไม่กดทับหลอดเลือดใหญ่ที่ชื่อว่าหลอดเลือดดำใหญ่ล่างที่อยู่ทางขวาของกระดูกสันหลังทำให้เลือดไหลเวียนกลับไปที่หัวใจได้สะดวก ลดปัญหาขาบวม เท้าบวม และทำให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นเมื่อตื่น 4. ช่วยขับสารพิษออกจากสมอง นักวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อเรานอน สมองจะทำความสะอาดตัวเอง โดยขับสารพิษและของเสียออกไป การนอนตะแคงช่วยให้กระบวนการนี้ทำงานได้ดีขึ้น เหมือนกับเราล้างจาน โดยเอียงให้น้ำไหลลงได้สะดวก 5. ลดอาการนอนกรน การนอนตะแคงซ้ายช่วยเปิดทางเดินหายใจ ลิ้นและกล้ามเนื้อในคอจะไม่หย่อนยานกดทับทางเดินลมทำให้หายใจสะดวก นอนหลับลึก และคนข้างๆ ก็จะได้นอนหลับสบายตาม 6. ดีต่อระบบหัวใจ เมื่อไม่มีอะไรมากดทับหลอดเลือด หัวใจจะสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความดันโลหิตจะคงที่ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด 7. ช่วยลดปวดหลัง การนอนตะแคงซ้ายช่วยลดแรงกดทับกระดูกสันหลัง โดยเฉพาะถ้าคุกเข่าเล็กน้อย จะทำให้กล้ามเนื้อหลังได้ผ่อนคลาย วิธีการเริ่มต้นนอนตะแคงซ้าย ถ้าท่านไม่คุ้นเคยกับการนอนตะแคงซ้าย ลองเริ่มดังนี้ ใช้หมอนกอดเล็กๆ หรือผ้าห่มพับมาประคองหลัง เพื่อไม่ให้กลิ้งกลับไปนอนหงาย วางหมอนเล็กๆ ไว้ระหว่างขา จะช่วยลดแรงกดทับสะโพกและหลัง ถ้านอนตะแคงแล้วแขนชา ให้ยืดแขนออกไปข้างหน้าเล็กน้อย แทนที่จะทับไว้ใต้ตัวสำหรับท่านที่มีปัญหาไหล่เจ็บ อาจจะเริ่มจากนอนตะแคงซ้าย 2-3 ชั่วโมงแรก แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลา ข้อควรระวัง แม้การนอนตะแคงซ้ายจะดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าท่านมีปัญหาหัวใจบางอย่าง หรือไหล่ข้างซ้ายมีปัญหา ควรปรึกษาแพทย์ก่อน การเปลี่ยนท่านอนอาจทำให้รู้สึกไม่สบายในช่วงแรก แต่ภายใน 1-2 สัปดาห์ ร่างกายจะปรับตัวได้ ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ เพราะผลดีของการนอนตะแคงซ้ายจะเห็นได้ชัดเมื่อทำเป็นประจำ การนอนหลับที่มีคุณภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่จำนวนชั่วโมง แต่ขึ้นอยู่กับท่าทางที่เราเลือกด้วย เพียงแค่ปรับเปลี่ยนท่านอน ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ท่านเคยลองเปลี่ยนท่านอนแล้วรู้สึกแตกต่างไหม หรือมีเทคนิคดีๆ ในการหลับลึกมาแบ่งปันกันได้เลย